ป่ะแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ยำสองใจครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแซ่บๆครับพี่น้อง น่ากินมาก สุดยอด ครัวชัวร์แนสวัสดีครับอ่ะมือแบกเลยพี่น้องเอ้ยพี่ยำสองใจ อืมทั้งกุ้งทั้งหมึก เพีย <laughs> มากินน้ำกันพี่น้องเพียหมึกนะ อืม วันนี้ขอเมนูสุกๆด้วยพี่น้องลวกจิ้มลวกสุก นะเมนูยำรสเด็ดเลย มาพี่น้อง เอาว้าวประการแรก ขอใส่มือด้วยครับพี่น้องเด้อ มามากินน้ำกันนะพี่น้อง มากินด้วยกันครับ อืม อร่อย สลัดกับง่ามง่าม อืม สุดยอด ปลาหมึก <laughs> เอาเป็นโตเลยพี่น้อง เอาเป็นหนวดแง่ๆ อืม อืม อร่อยมาก อืม ว้าว ละดิดครับ อืม ชอบหลาย อืม ว้าว สุดยอดพี่น้อง หัวกับมันมัน ครับ ช่วงนี้ขอกินแบบสุกพี่น้องนะ อืม อืม แซ่บ ว้าว อืม สุดยอด เดี๋ยวหนวด หนวดแบบง่ายเลย <coughs> ขออนุญาตเด้อบทสุภาพไปเลย อืม กินคนเดียวใช้มือเลยพี่น้อง แซ่บ อืม งอน <laughs> อร่อย สุดยอดเลยครับ ครับ เมนูกับแกล้มอีกแล้วพี่น้อง กับแกล้ม สังสรรค์ ที่กับเพื่อนกับฝูงนะพี่น้องเนาะ สุดยอดเลยล่ะ ไปซื้อได้เลยครับเด้อ ยำร้อยแปดแซ่บปากแหกอยู่หนองคายแหละครับ ของเพื่อน แซ่บจะดุดไม่ดุดมือ สุดยอด ผักสดมาก กรอบ อืม ครับ ก็กินกันด้วยครับเด้อ ทั้งการได้ไก่ทั้งต่างประเทศ สุดยอดเลยครับเมนูนี้เฮ็ดกินอยู่บ้านได้ได้ตามสบายสบายเลยน้ำจิ้มก็เฮ็ดตามสบายนะครับรสชาติของไผ่ของมัน แซ่บที่สุด อืม ใครทำไม่เป็นเขาจะมีแบบน้ำยำสำเร็จรูปอยู่ตามห้างมีขายครับ ซื้อมาใส่แล้วมาปรุงรสชาติเขาเอาก็ได้ แซ่บ อืม สุดยอด อืม อืม อร่อย อืม ถูกใจครับ อืม ปุ๊บ เนื้อเด้งๆ สุดยอด อืม แซ่บหลาย อืม ป่ะแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง อืม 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 ถูกใจหลาย อืม สุดท้ายท้ายสุด อืม กดดีกว่า มา อืม สุดยอดพี่น้องแซ่บหลาย อ่าสามารถเอามาเฮ็ดกินได้เด้อพี่น้องเด้อยำ ใส่หยังก็ได้ใส่หมึกใส่ปลาใส่กุ้งใส่หอยได้เบิดครับพี่น้องอ่ะมื้อนี้ผมกับพ่อสำนีนะพี่น้องนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook กับ YouTube นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลิ้นฟันกันละอ่ะมื้อนี้ผมไปแล้วครับอ่ามื้อหน้าช้างมื้อแซ่บมากินให้เบิ่งใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ